สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผม สวัสดีวันแรงงานนะครับ วันแรงงานนี่ เป็นวันหยุดอีกวันหนึ่ง แต่ผมมีรถเพิ่งมาถึงนะครับ มาถึงตีสองวันนี้เองนะครับ ยังอยู่หลังบ้านอยู่ ยังไม่ได้ออกหน้าบ้านนะครับ ผมจะขายตามสภาพนะครับ คัดรถเข้ามา สี่เจ็ด เอส พี นะครับ ท่านใดสนใจสวยๆสดๆเลย รถพันชั่วโมงแท้นะครับ รถคัดสภาพหัวกะทิ ให้ดูช่วงล่างกันก่อน แล้วก็จะพูดไปด้วย สี่เจ็ด เนี่ยนะครับ สี่เจ็ด เนี่ย คันนี้ต้องขอย้ำนิดนึงนะครับ ว่ายังไม่ได้ล้าง ยังไม่ได้เช็ดเลย ขับมาจอดหลังบ้าน สี่เจ็ด เนี่ย มันเป็นรถ สองพันสองร้อย ซีซี นะครับ ที่เห็นนี่เป็น เป็นฝุ่นเกาะนะครับ เอานิ้วถูๆก็ออกละ สองพันสองร้อย ซีซี เครื่องยนต์สี่สูบ ตัวนี้เป็นรถคุ้มน่าใช้นะครับ ราคาเนี่ย ถ้าจะเปรียบกับเลท สี่สิบ รถ สี่สิบ สี่สิบ แรงเนี่ยราคาเท่ากัน แต่ถ้าเอาตัวเนี้ย ได้รถเครื่องยนต์สี่สูบนะครับ แรงฉุดลากต่างกันมหาศาลเลยนะครับ ยางหลังนี่ <coughs> ยางติดรถเลย ยังไม่เคยถอดนะครับ ผมให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใต้บังโคลนนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สวยๆ รอยมาร์กโรงงานยังอยู่นะครับ ด้านหน้า ด้านหน้านี่น่าจะเปลี่ยนมาแล้วนะครับ ของโอตานิเลย ดอกเต็ม เต็มเปี้ยเลยนะครับ ยางไม่ต้องไปสนใจนะครับ ขอให้เขาเปลี่ยนมาเถอะ เราจะได้ไม่ต้องเสียเงิน บางคนยางเดิมยางติดรถ ติดรถไม่ติดรถอย่าไปสนใจ ขอให้มันดีนะครับ มันจะได้ไม่หมดตังเรา ซีลยังไม่ได้เปลี่ยนยังไม่ได้แกะเดิมๆอย่างนั้นอย่างนี้ มันถึงเวลามันก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ของมันมีอายุการใช้งาน มันเป็น มันเป็นพลาสติกเป็นยาง เดิมๆเนี่ย ถ้าเขาไม่เปลี่ยนนะไปอยู่กับเราเราจะต้องเปลี่ยนนะครับ อย่าไปดีใจบางอย่าง รอยมาร์กโรงงานยังอยู่นะครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ ขอย้ำนิดหนึ่งสีเดิมทั้งคัน รถใช้งานอยู่นะครับ ใบมีดเงาเงาอยู่ อ่ะ หลัง หลังบ้านมีอะไรมั่งนะครับ จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวหลังผมจะรีวิวนะครับ หลังบ้าน สี่เจ็ดคันนี้ปีห้าแปดนะครับ ใช้งาน หนึ่งพัน ชั่วโมง ยางสี่เส้นเต็มนะครับ หลังคาเดิม รถ <coughs> ยังยังไม่ได้เอาไปจอดขายหน้าบ้านนะครับ เอา <coughs> เพิ่งมาถึง ถึงดึกเลยเมื่อคืน สวยกริบเลยนะครับ ท่านใดหาอยู่ <coughs> มาดูกันเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูไปทีละนิดนะครับ ใจเย็นๆ ดูช้าๆนะครับ เอฟ ซี ท่านใดเป็นแฟนพันธุ์แท้ สี่เจ็ด นะครับ คุ้มค่าเลย ราคาเปรียบได้กับ สี่สิบ แรง จะได้รถใหญ่ไปใช้ ตัวนี้บอดี้มิติเท่ากับ ห้าสิบ แรงนะครับ ซีซีเครื่องยนต์น้อยกว่านิดนึงเฉยๆสีขาวๆนี่เป็นเป็นฝุ่นนะครับนี่ดูผมถูให้ เนื้อเป็นงี้ แต่ได้ล้างได้ฉีดนี่กริบเลยนะครับ อันนี้ให้ดูเดิมๆ เนื้อเนื้อแท้จะเป็นอย่างนี้นะครับ ผมขายรถเดิมๆนะครับ ขอย้ำผมไม่ได้ล้างไม่ได้ฉีดน้ำมันไม่ได้อะไร แค่เช็ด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 สีเฉย รถไถนะครับ มาก็ติดดินติดฝุ่นมาก็ต้องมาเช็ดมาถูมันบ้าง แต่ช่วงล่างเนี่ยผมไม่ได้ถูผมเช็ดแต่สีส้ม อ่าดูท้ายกัน หูลากครบนะครับ ท้ายสวยเลย ดูน็อตนะครับ มาร์กโรงงาน ดูช้าๆนะครับ เดี๋ยว เอฟ ซี จะบ่นว่าผมหมุนไว อันนี้ขนาดรีวิวทีละคันนะครับนี่ รถชัยภูมินะครับ เป็นรถข้างบ้านจังหวัดติดกัน ขนาดรีวิวทีละคันนะครับ ยังว่าผมรีวิวไว ถ้าเกิดรีวิวทีละห้าหกคันนี่ รายละเอียดดูไม่รู้เรื่องเลย ผมเอาทีละคัน ขอบล้อด้านในสวยนะครับ รถไล่ดูตรงนี้ ขอบล้อด้านในจะไม่ได้มีสีเลือดนก เป็นสีส้มสีอะไรนะครับ เออสีส้มดีไม่ถลอกปอกเปิก ผานหลังเป็น ผานหลังนี่เป็นสองสองห้า อี นะครับ แต่ว่าลูกค้าใส่ใบยี่สิบสี่นิ้วมาแล้วนะครับ เจ้าของเขาใส่มาแล้ว ใบเบลอเลยตรง ไม่ต้องไปทำอะไรเลย ใบยี่สิบสี่เต็มเปี้ยเลย พักท้ายใบเต็ม ไปใช้งานได้เลยนะครับ อ่า ทีนี้ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด Special นะครับ รถไร่แท้ สีเดิมๆทั้งคันนะครับ ใช้งานพันชั่วโมง ปีห้าแปด ตัวนี้ขายอยู่ สี่แสนห้าหมื่น นะครับ ท่านใดสนใจก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สี่ สี่ สาม อำเภอสูงเนินโคราชนะครับ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ อยู่ไกลอยู่ไกลก็ ทักทายกันมา อยู่ใกล้ส่งได้ อยู่ไกลมากก็ปรึกษากันนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สี่ สี่ สาม อำเภอสูงเนินโคราชนะครับ รถไถสวยสูงเนิน ขอบพระคุณมากครับพ่อแม่พี่น้อง ขอบพระคุณครับผม สวัสดีครับ